พ่อแม่งตาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้ารอบจิบกาแฟของเราในวินานะครับกับเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็หนึ่งชุดนะครับบอกเลยว่านำเสนอแต่บอกเลยเนื้อแน่นอนพี่นะครับเอ่อเก็บเงินปลายทางเลยพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับลองเอ่อเราลองรับฟังรอบเช้ากันบ้างนะครับนะวันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่ รายการแรกนะครับนะรายการแรกวันนี้นะครับเอาอะไรดีอะ อุปคุต นะครับอุปคุตหล่อโบราณครับพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนะหล่อโบราณ อ่าพี่ดูคราบสาคราบจ้ำแล้วก็จะขึ้นมาเป็นจ้ำเป็นสาแดงๆนะครับนะพื้นผิวอ่าดูร่องรอยการใช้ดิพี่นะนะก็อาจจะมีเอ่อร่องรอยการใช้นิดหน่อยนะครับนะก็ยังน่ารักนะจริงๆเลยเออเป็นพระที่น่ารักอยู่พี่ดูดิ อ่าอุปคุตนะอุปคุตเอาสี่ร้อยนะอุปคุตนะพี่นะสี่ร้อยบาทคือวันนี้บอกเลยว่าเช้าๆนี้ราคาเบาแน่นอนพี่อันนี้ผมตีเป็นเอ่อหลวงปู่สุขปากคลองนะนะอันนี้อาจจะจานเยอะหน่อยนะเออจะใช่หรือไม่ใช่นี่ไม่รู้จริงๆนะพี่นะนะเอออาจจะเป็นหลวงปู่สุขหรือไม่ใช่ก็ได้พี่แต่บอกเลยว่าจานนี่หนาแน่นมากนะครับจานหนาแน่นแบบเขาเรียกอะไรจานเต็มจานแน่นเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับพิมพ์คล้ายๆหลวงปู่สุขกับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ เออองค์นี้พระสวยนะนะครับนะเออต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะครับหลวงพ่อกบ นะครับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาปะใช่ไหมโอ้โหสวยมากในพี่นะดูดิ สวยมากนะครับแนวเหรียญนี้เป็นเหรียญทองหนึ่งครับพี่แนวเหรียญทองหนึ่งนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบธรรมชาติแบบนี้พี่เอาหกร้อยบาทนะครับเอ่อหลวงพ่อกบ นะครับหลวงพ่อกบคมกริบเลยพี่นะครับเดิมมากนะครับได้เดิมมากเอาหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทพระปิตานะครับซึ่งเป็นพระปิตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่นะครับลงรักปิดทองอ่าคราบทองบางๆอยู่นะครับนะเออคราบทองพี่ๆก็ยังเห็นยังบางๆอยู่นะครับนะพระได้สวยพระได้ธรรมชาติพี่รอยปีรอยแย้รอยร้าวและรอยลั่นนะครับนะซึ่งเป็นรอยธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับซึ่งเป็นรอยธรรมชาติแล้วพี่ดูทองนี่ทองนี่รัตนะเลย นะครับพี่ๆลองดูทองนะทองแบบรัตนะเลยพี่เอา เอาสี่ร้อยแล้วกันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับในยามเช้าของเรานะครับปิดตาครับพี่หลวงปู่จีน เนื้อผงคุกลักนะครับหลวงปู่จีน โอ้โหนี่พระสวยเลยเนี่ยเอออันนี้พระสวยเลยพี่นะหลวงปู่จีนด้านหลังนี่บอกเลยเป็นรอยย่นนะครับด้านหลังบอกเลยว่าเป็นรอยย่นเลยพี่นะครับพระสวยๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับพระสวยๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับหลวงปู่จีนเอาสี่ร้อยบาทนะครับโอ้ยวันนี้กระชากใจไปเออแทบจะทุกองค์เลยไม่ใช่ราคาสี่ร้อยอ่ะนะครับนะเออตามด้วยองค์นี้พี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นพระรอด เออพระรอดนี่เอาเท่าไหร่ดีอะพี่นะเอาสี่ร้อยได้ไหม เนี่ยพี่ดูเนื้อพระรอดดินะพี่นะขาวขาวนวลๆเนียนๆนะพี่นะเนื้อแกร่งเนื้อแห้ง นะครับนะด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือร่องรอยในการกดแบบห่างๆ สี่ร้อยบาทเนี่ยนะสี่ร้อยบาทเนี่ยพระรอด เนี่ยพระรอดก็สี่ร้อยเนี่ยพระรอดสี่ร้อยเหรียญกรมหลวง เนี่ยเหรียญกรมหลวงนี่ก็เหรียญเดิมในพี่นะเหรียญเดิมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับพี่นะกรมหลวงชุมพร เนี่ยเหรียญกรมหลวงชุมพรที่พี่ด้านหลังจะเป็นเออเขาเรียกอะไรพศเหรอเนี่ยสองสี่หก เอ่อหลวงปู่สุขเสกนะครับนะหลวงปู่สุขเสกเอาไปเอาไปเจ็ดร้อยในพี่นะเหรียญกรมหลวงขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วก็หลวงพ่อลีเนี่ยนี่จะเป็นใบโพเนี่ยเนื้อดำเนื้อดำเนื้อแห้งเลยเนี่ยนะเนื้อดำเนื้อแห้งเลยพี่นะหลวงพ่อลีใบใบโพเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นเอ่อหลังยันดวงเนี่ยหลังยันดวงเอาสี่ร้อยเหมือนกัน เนี่ยครับหลวงพ่อลีเนี่ยครับใบโพพี่นะเนื้อดำเป็นเนื้อผงคุกลักมาอ่าหรือเป็นเนื้อผงใบลานเอาสี่ร้อยนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับบางๆพี่บางๆเบาๆนะครับแล้วก็องค์นี้เอ่อสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเอ่อหลวงพ่ออันนี้จะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับนะเอออันนี้จะเป็นหลวงพ่อพิงค์ครับพี่นะครับเป็นเอ่อปั๊มเนาะทองแดงรมดำนะครับและดำยังขึ้นเป็นคราบตรากันอยู่เลยพี่นะครับลพบุรีจ๋าปีศูนย์ห้า นะครับลพบุรีจ๋าปีศูนย์ห้านะครับวัดโบสถ์อ่าวัดโบสถ์ดูง่ายสบายตาพี่ขอ หกร้อยบาทนะครับอ่าขอหกร้อยบาทพี่นะครับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์นะครับหกร้อย หกร้อยแล้วก็ปากน้ำครับพี่แนมนั้นในยามเช้าของเรานี่พี่นะปากน้ำจะเหมือนปากน้ำก็เหมือนจะไม่ใช่ก็ใช่เห็นไหมพี่นะโอ้ยังไงดีอ่ะเออยังไงดีพี่ก้ามกึ่งเหลือเกินแนมนะก้ามกึ่งเหลือเกินอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะนะฐานสองชั้นสามชั้นเนี่ยสองชั้นในฐานนะ แล้วใช่พระผงของขวัญปากน้ำหรือเปล่าอันนี้ก็น่าค้นคว้าในพี่นะหน้าที่เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าห้าร้อยบาทแล้วก็นี้ครับพี่นะครับวันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอ่างบน้ำอ้อยไม่ใช่งบน้ำอ้อยดิจันลอยเออจันลอยดีกว่านะครับนะเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับคาบดูดิ คาบร่องรอยการลงกุ นะครับคาบร่องรอยการลงกุนะครับอันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่า จันลอยนะครับจันลอยเอาสี่ร้อยนะครับอันนี้ลงกุแน่นอนพี่นะครับจะเป็นเจดีเล็กหรือเปล่านะครับเอาสี่ร้อยบาทนะเป็นราคาที่เย้ายวนหัวใจ นะครับเออเป็นราคาที่เย้ายวนหัวใจครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับพระปิตาวัดหนัง นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระปิตาวัดหนังครับพี่นะครับหลังยันยุ่งนะครับอ่าหลังยันยุ่งเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับพระปิตาวัดหนังครับพี่สามร้อย อ่าสามร้อยแล้วก็เป็นช้าง นะครับช้างซึ่งเป็นเทวรูปช้างครับพี่นครศรี นะครับเทวรูปช้างนครศรีครับพี่นะครับนครศรีธรรมราชป่ะเนี่ยโอ้โหเดิมมากพี่แม้ผิวขันลงหินเลยนะครับนะพื้นผิวนี่บอกคำเดียวเลยว่าขันลงหินเลยพี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับช้างนะเทวรูปช้างครับพี่ช้างสายใต้ดูง่ายสบายตาพี่ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็เอ่อนะครับนี่เลยองค์นี้นะครับเป็นเตารีดแล้วเตารีดเนื้อเมฆพัดนะครับสำหรับองค์นี้นะเตารีดเนื้อเมฆพัด อ่าต้องใช้คำว่าความสวยนะครับช่อร่องรอยการหักอันนี้คือเขาช่อเก่าช่อเดิมอยู่แล้วนะครับเออช่อเก่าช่อเดิมอยู่แล้วพี่ อ่าด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังก็จะมีความแห้งความเก่านะครับของเนื้อเมฆพัดแล้วก็จะมีความแห้งอยู่แล้วอ่าองค์นี้เอา เอาเก้าร้อยพี่นับเนื้อเมฆพัดเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อเอ่อเอ่อพระครูวิบูลย์วชิรธรรมพี่นะหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับพิมพ์ปากจูปีหนึ่งแปด นะครับพิมพ์ปากจูปีหนึ่งแปดนะครับหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อสว่างแล้วกันเนาะใช้คำนี้เลยพี่นะครับหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา พระหลักยอดนิยมนะนะครับพระหลักยอดนิยมนะ เอาไป เอาไปเอาไปเท่าไหร่ดีพี่นะพระหลักยอดนิยมนะ นะหลวงพ่อสว่างเอา เอา หกร้อยบาทอ่ะแนวแนวหกร้อยบาทพอสว่างแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของ เอ่ออาจารย์เอียดในวินาหลวงพ่ออาจารย์เอียดในวินาอาจารย์เอียดเขาอ้อ อาจารย์เอียดเขาอ้อแนวเออสายเขาอ้อพี่ แนวสายเขาอ้อไม่ควรพลาดเอาเก้าร้อยบาทนะครับเออสายเขาอ้อไม่ควรพลาด นะที่สายใต้แน่นอนพี่ขอเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นเอ่อสังกระจายครับพี่นะหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมครับพี่ สังกระจายนะหล่อโบราณนี่เป็นพิมพ์กลางนะเป็นพิมพ์กลางรุ่นแรกนะครับสังกระจายนะ เอา สี่ร้อยนะสี่ร้อยบาทสังกระจายหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมพี่ นะครับสี่ร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านโนนยางนะครับนะอุดรธานี เออวัดบ้านโนนยางพี่เอาเจ็ดร้อยนะครับเออวัดบ้านโนนยาง เจ็ดร้อยบาทนะครับก็เป็นราคาที่เออเราสามารถแบ่งปันกันได้นะพี่นะราคาเบาๆพี่เจ็ดร้อยนะครับวัดโนนยางแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเออเหรียญหลวงปู่รอดอ่าอ่างทองนะครับเหรียญหลวงปู่รอดอ่างทองด้านหลังจะเป็นเออหลวงพ่อลาบ วัดท้ายย่าน เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเจ้าพี่เนี่ยพระสวยนี่พี่นะพระสวยได้เดิมเลยนะครับพระสวยได้เดิมเลยพี่ดูความคมก็ได้ สามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่แนวสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง แนวนวัดธาตุน้อยครับพี่แนวพ่อท่านขาย แนวนี่เป็นเหรียญพ่อท่านขายนะ อ่าปีศูนย์ห้า แนวปีศูนย์ห้าเอาเจ็ดร้อยแนวเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญพ่อท่านขายอ่าพ่อท่านขายแล้วก็พระปิตาครับพี่แนวพระปิตานี้จะเป็นอ่าพระปิตาพ่อท่านแก่นปะ แนวพ่อท่านแก่นไหมดูตัวยันนี่ออกเนื้อสำริดเลยพี่แนวพี่พี่ลองดูยันนะครับออกเนื้อสำริดเลย พระองค์นี้ดูง่ายสบายตา เนี่ยเออพระองค์นี้ดูง่ายสบายตาพี่เอาราคาแบ่งเลยนะเอาไป เออเอาไปเท่าไหร่ดีอะเนี่ยครับเออเอาไปเท่าไหร่ดีเอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันเนี่ยเจ็ดร้อยแล้วกันพี่นะแบ่งปันกันไปเจ็ดร้อยบาทแล้วก็เตารีดเล็ก นะครับเตารีดเล็กครับพี่เอาไปเช่ นะครับเอาไปเช่ครับพี่นะครับเอาไปเช่ด้านหลังจะมีร่องรอยการเอ่อตกแต่งในพี่ด้านหลังก็จะเป็นคราบเป็นเกล็ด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 เลย นะครับร่องรอยการตกแต่งครับพี่ โหหน้าตาสวยมากองค์นี้นะนะติดฟอร์มคมชัดเลยครับพี่เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อห้าเหลี่ยม เห็นไหมห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์เดี๋ยวพี่เนี่ยเป็นพระชัยครึ่งซีกวัดสุทัศน์เอา เอาไปห้าร้อยบาทเนี่ยเออเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญนะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่เนี่ยวัดกิ่งแก้วอันนี้เดิมนะนะครับเดิมแล้วธรรมชาตินะครับเออเดิมไม่ได้ธรรมชาติครับพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อ่าปู่เผือกเอาเก้าร้อยนะครับปู่เผือกเก้าร้อยบาทนะครับอ่าพระลีลาในเอ้ยไม่ใช่พระลีลาอันนี้เป็นพระอ่าพิมพ์วันทาแนววัดพระ นะเป็นพิมพ์เล็ก เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดิ อ่าวันทา เนื้อนี่พี่นะนะครับเห็นไหมเห็นเนื้อไหมนะครับเนื้อสวยมาก องค์นี้เอาสี่ร้อยพี่วันทานะครับง่ายๆสั้นๆไปเลยสี่ร้อยบาทนะครับอ่ารูปหล่อโบราณนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทบ เนี่ยเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทบครับพี่อ่าดูด้านหลังนี่พี่นะนะร่องรอยการหล่อเห็นไหมธรรมชาติ มีช่อเดิมด้วยเอาสี่ร้อยเหมือนกันแนวรูปหล่อหลวงพ่อทบครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับอ่าพระปางอุ้มบาทนะครับของสุโขทัยเนื้อชินเงินครับพี่ นะครับสุโขทัยจ๋าเนื้อชินเงินนะครับอ่าเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้เอาเท่าไหร่จ้ะ นะครับเนื้อชินเงินแบบเนี้ยเอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเนื้อชินเงินนะครับแบ่งปันเลยพี่สี่ร้อยบาทนะครับ อ่ะหลวงพ่อเดิม นะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมอันนี้จะเป็นหนองหลวงฐานสูงนะครับหนองหลวงฐานสูง สาขึ้นพึบเลย เห็นไหมสาขึ้นเดิมๆขึ้นแบบธรรมชาติ นะครับด้านก้นเห็นไหมรอยจานจานแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่นะครับจานแบบธรรมชาติและเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาไปในราคาเบาๆพี่เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับนะเออเจ็ดร้อยบาทนะครับไปต่อเลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นอ๋อเขาเรียกว่างอแกะนะครับนะงอแกะเป็นศิลปะนะครับนะเราต้องมองเป็นศิลปะพี่นะครับได้อายุนะครับนะเออเนื้อเขาได้อายุนะครับเนื้อได้อายุเอาไป องค์นี้เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะพี่น่าจะเป็นอาจารย์เฮงไพวันหรือเปล่า เก้าร้อยบาทนะครับเป็นงอแกะพี่เอาเก้าร้อย อ่าเก้าร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานคู่ นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่เรื่องเนื้อเลยพี่นะเรื่องเนื้อเรื่องความแกร่งนะครับต้องยกให้องค์นี้นะครับเรื่องเนื้อเรื่องความแกร่งนะครับต้องยกให้องค์นี้เลย แกร่งจริงนะพี่นะแกร่งจริงกล่าวจริงนะครับเนื้อกระโอ้โหแบบดูเลยหนึกเลย เห็นไหมเนื้อนี่หนึกเลยพี่ อ่าสำหรับองค์นี้นะครับนะองค์นี้ไปห้าร้อยบาทนะครับนะห้าร้อยบาทนะครับอ่าห้าร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อลอยองค์นะครับของหลวงพ่อทบ นะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบ อ่าร่องรอยคราบเนื้อเห็นไหมแล้วก็จะเป็นสาแดงขึ้นมาเป็นจ้ำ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 ในพี่นันนะรอบเอ่อรอบทั้งองค์พระ นะครับรอบทั้งองค์พระอันนี้พระสวยอ่ะนะครับนะพระสวยพระธรรมชาตินะพี่ดูรอยช่อด้านล่างดินะครับเออพี่พี่ลองดูรอยช่อดิ อันนี้เอาเอาไปเอาไปหกร้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบหกร้อยบาทนะครับอ่าแล้วก็เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล นะครับหลวงพ่อธรรมจักรครับพี่แนววัดเขาธรรมมูลพี่นะครับด้านหลังก็เป็นตัวยัน เอาแล้วยันเขาเดิมมากในยันเดิมยันเข้มด้วย นี่ดูดิ นะหลวงพ่อธรรมจักรเอาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะครับเตารีดนะครับนี้จะเป็นเตารีดของเอ่อศูนย์ห้านะครับนะศูนย์ห้าพิมพ์ เอ อันนี้เนื้อสวยพี่เนี่ยเอออันนี้เนื้อสวยพี่ดูเนื้อเดี๋ยว อ่าด้านหลังนะด้านหลังจะมีร่องรอยการตกแต่งตะไบนะพี่นะหลุมแอ่งนี่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับหลุมแอ่งเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเอาไป อ่าราคาเบาๆองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็บ้านกลาง แนวนะอันนี้เป็นบ้านกลางดูง่ายสบายตาพี่แนวเออบ้านกลางดูง่ายสบายตานะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมแนวเลี่ยมเดิมกรอบเดิมด้วยแนวเออองค์นี้เอาไปแปดร้อยนะบ้านกลาง แนวบ้านกลางเอาแปดร้อยบาท นะครับนะสมโอ้โหพี่ดูคุณแม่บ้านกลางเนี่ย แนวแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่า หลวงพ่อปานเนาะ นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลา นี่ดูเนื้อนี่ เห็นไหม นะครับเอาพี่ลองดูเนื้อนะเห็นไหมเนื้อละเอียดมากสำหรับองค์นี้พี่นะนะร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์ แนวร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์โอ้โหธรรมชาติสุดๆนี่ครับนะอันนี้เป็นขี่ปลานะอ่าขี่ปลาอุดเดิมพี่เอา เอาหกร้อยนะขี่ปลาอุดเดิมเอาหกร้อย ร้อยแล้วก็รูปหล่อแนวนะนี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับนะของหลวงพ่อน้อย แนวรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อน้อยครับพี่ให้ดูดิรอยสารอยจ้ำนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อน้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็เป็นช้างนะครับสำหรับนี้เป็นศิลปะช้างพระพิฆเนศนะพี่แนวนะพระพิฆเนศแกะ แนวนะเป็นไม้เก่าแกะ นะครับที่ดูดิเห็นไหมเป็นไม้เก่าแกะเอ่อองค์นี้เจ็ดร้อยแนวช้างแกะพี่นะช้างเป็นพิฆเนศด้วยในเรื่องเก่านี่เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์พี่แค่หาที่เพิ่มเติมเท่านั้นเองแนวนะหาที่เพิ่มเติมเท่านั้นเองพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอ่อเจ็ดร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นเอ่อพระพระชัย แนวสำหรับองค์นี้จะเป็นพระชัยของหลวงพ่อ หลวงพ่อสุดวัดหนองหวาย แนวพระชัยได้เดิมได้ธรรมชาติเลยพี่เห็นไหมเนี่ยดูดูผิวพรรณได้ในเวลารับเออดูผิวพรรณได้ เอาไป เอาไปเก้าร้อยแนวพระชัยหลวงพ่อสุด เก้าร้อยบาทนะครับเอ่อนี่องค์นึงพี่พระชัยฐานสูงนับเนื้อสำริดเงินครับพี่นะพระชัยฐานสูงเนื้อสำริดเงิน เนี่ยดูเนื้อดิพี่นะเป็นเนื้อไปออกสำริดเงินเลยนะเออออกไปสำริดเงินเลยพี่เอา เอาสี่ร้อย เนี่ยครับสี่ร้อยบาทเนี่ยพระชัยสี่ร้อยบาท อ่าพระชัยสี่ร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่พระหูยาน นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อชินครับพี่เป็นพระหูยานเก่านะครับนะพระหูยานเก่าองค์นี้ เออน่าจะเป็นกู่เก่าพี่แต่สภาพผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนครับพี่สำหรับองค์นี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับนะหูยานกู่เก่า นะครับแบบรอยลวดแผ่วๆเปล่าเออรอยลวดแผ่วๆป่ะ เก้า ร้อยบาทนะครับพระหูยานพี่เอาเก้าร้อย อันนี้จะเป็นอ่าพระครูมูลนะครับนะเออพระครูมูลออกวัดปราสาทบุญญาวาสด้วยปีศูนย์หกอ่ะ เอาติดหน้าติดตาเลยพี่สวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกแนวพระครูมูลเนี่ยพี่ แนวเออพระครูมูลเอา เอาแปดร้อย แนวพระครูมูลเนี่ยพี่นะปิดได้ปิดนะพระแท้ดูง่ายเลยนะแปดร้อยบาทนะครับเนี่ย แปดร้อยนะครับอ่าแปดร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเออขี่คุดไหม เนื้อละเอียดเนี่ยตาพี่เนื้อสวยมาก เนื้อละเอียดเนียนตาเนื้อสวยมาก อุดยังคงอยู่ แนบเอออุดยังคงอยู่พี่ด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือพี่แนบในการกดพิมพ์พระแนบองค์นี้เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยแล้วก็ เหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระหยดน้ำกำแพงเพชรนะฮะพระหยดน้ำกำแพงเพชรครับพี่ โอ้โหดูแลมะขามมาแล้วกันพี่จี๊ดจ๊าดขนาดไหนเอา เอาสามร้อยบาทนะครับอันนี้สามร้อยเบาๆพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ เอ่อองค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อเขาเรียกว่าออกวัดเอ่อน่าจะเป็นเอ่อท้ายน้ำป่ะพี่นะอาจารย์ฟุ้งนะอาจารย์ฟุ้งครับพี่เนื้อเอ่อเขาเรียกอะไรสไตล์เหลืองอมเขียว นะครับสไตล์เนื้อองค์นี้นะครับเป็นสไตล์เนื้อที่แบบว่าเหลืองอมเขียว นะครับโอ้โหพี่ดูดิ เหลืองอมเขียวนะองค์นี้ผมขอเก้าร้อยครับพี่นะอาจารย์ฟุ้งนะอาจารย์ฟุ้งท้ายน้ำครับพี่นะนี่คือเนื้อสไตล์โลหะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เก้าร้อยบาทนะครับอาจารย์ฟุ้งแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าวัดเกตครับพี่หกชั้นนะครับ เนื้อสวยมากครับพี่นี่คือสไตล์เนื้อวัดเกตนะครับหน้าอกตลอดหน้าอกตลอดเนื้อสวยอ่าอกตลอดเนื้อสวยและเนื้อสวยจริงซะด้วยดิ อ่าองค์นี้วัดเกตเอาเจ็ดร้อย นะวัดเกตขอเจ็ดร้อยบาทเนี่ยพี่นะครับฐานเรียวๆฐานคมๆเลยเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ องค์นี้เนี่ยครับองค์นี้เป็นวังเพิ่ม นี่พี่ดูเนื้อวังเพิ่มเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแท้ดูง่ายสบายตาอ่าพี่ๆใดที่กำลังเก็บอยู่นะครับในราคาเบาๆแบบหลักพันต้นๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นพระแท้น่าเก็บนะครับน่าเก็บองค์นี้ล่ะแนวนะเป็นพระเขาเรียกอะไรเป็นพระอนาคตเนาะเนี่ย วังเพิ่มครับพี่นับเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับขอนแก่นครับพี่วังเพิ่มขอนแก่นนะครับนะเป็นพระที่เอ่ออนาคตยาวไกลนะนะครับเออเป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงด้วยนะครับเป็นพระที่อนาคตยาวไกลเลยองค์นี้เอาเอาสามพันห้านะครับสามพันห้าร้อยบาทเออแล้วก็พระร่วงรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับพระร่วงนี่พี่ดูคาบเขาแล้วกันนะครับนะองค์นี้จะเป็นพระร่วงเอ่อหลังกาบหมากนะครับหลังกาบหมาก นะครับอาจจะเป็นพระร่วงของลพบุรีหรือเปล่านะครับเป็นพระร่วงหลังกาบหมากครับพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่ดูพระร่วงดูคาบไข่เนี่ย คาบไข่คาบธรรมชาตินะครับพระร่วงอ่าดูรอยกาบหมากด้านหลังนะครับพี่พี่ลองดูนะนะครับรอยกาบหมากเก่าจริงหรือเปล่านะครับนะเออกาบหมากเป็นแบบไหนนะครับรอยกาบหมากด้านหลัง องค์นี้พระเขาเรียกพระธรรมชาติเอาพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาท อันนี้จะเป็นเอ่อพระร่วงนะพี่นะหลังกาบหมากเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ